รวมมือถือ ห้าจี ผ่าน กสทช รุ่นล่าสุดเตรียมเปิดตัวในไทยพฤษภาคมนี้ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ คุณสมบัติการเชื่อมต่อเครือข่าย ห้าจี ได้กลายเป็นหนึ่งในมาตรฐานของมือถือเรียบร้อยไปแล้วนะคะ พร้อมกับมีการเปิดตัวรุ่นใหม่ออกมาให้ได้เลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่อง ในคลิปนี้จึงเป็นการรวบรวมมือถือ ห้าจี รุ่นใหม่ ที่ผ่าน กสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเตรียมเปิดตัวในไทยในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยเริ่มต้นกันด้วยโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ vivo นะคะ กับ vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro ห้าจี หนึ่งในมือถือซีรีส์เรือธงรุ่นใหม่ป้ายแดงของทาง vivo นะคะ ที่มีจุดเด่นด้านการถ่ายภาพด้วยกล้องเลนส์ซ้ายค่ะ จัดเต็มด้วยกล้องหลังคมชัดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมกล้อง ultra wide กล้อง telephoto ซูมภาพแบบ สอง เอ็กซ์ Optical Zoom และนอกจากนี้นะคะยังมาพร้อมกับเลนส์ telephoto periscope บนการดีไซน์แบบพรีเมียมค่ะ ส่วนหน้าจอนั้นจะเป็นแบบการลงขอบโค้งขนาดใหญ่ หกจุดห้าหก นิ้ว ซึ่งรองรับ refresh rate ระดับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ จับคู่กับแรมขนาด สิบสอง กิกะไบต์นะคะ และรอมขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ รวมถึงแบตเตอรี่ความจุ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ Fast Charging ซึ่งเปิดราคาที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทค่ะ รุ่นที่สองนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือจากแบรนด์ OnePlus ค่ะ กับ OnePlus เก้า ห้าจี และ OnePlus เก้า Pro ห้าจี สองเรือธงรุ่นล่าสุดนะคะ ที่มาพร้อมกับกล้องจากความร่วมมือของทาง Hasselblad ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์กล้องชั้นนำระดับโลก ที่เคยผลิตกล้องให้กับ NASA ในการถ่ายภาพบนดวงจันทร์มาแล้วนะคะ โดย OnePlus เก้า Pro ห้าจี นะคะ มากับหน้าจอลงขอบโค้งทั้งสองด้านแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Fluid Display สองจุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่รองรับค่า Refresh Rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คมชัดระดับ Quad เอช ดี Plus มีตัวเครื่องป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบแปด นะคะ และรันด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด จับคู่กับแรมขนาดสูงสุดถึง สิบสอง กิกะไบต์ บวกรอมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Warp Charge หกสิบห้า ที พร้อมเทคโนโลยีชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ Wireless Charging และมีกล้องหลัง สี่ ตัวนะคะ ซึ่งราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท ส่วนในด้านของ OnePlus เก้า ห้าจี นะคะ จะมากับหน้าจอแบบปกติไม่ลงขอบโค้งค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Fluid AMOLED Display ขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปดแปดแปด เหมือนกับรุ่น Pro พร้อมแรมขนาดสูงสุด สิบสอง กิกะไบต์นะคะ และรอมสูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และมีแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว Warp Charge หกสิบห้า ที พร้อมกล้องหลัง สาม ตัว ซึ่งมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร หรือประมาณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ Redmi เปิดตัวโทรศัพท์ใหม่อีกเช่นเดียวกันนะคะกับ Redmi Note สิบ ห้าจี ค่ะ โดยเป็นมือถือ ห้าจี เพียงหนึ่งเดียวในซีรีส์ Redmi Note สิบ Series โดยมากับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย ส่วนของหน้าจอนะคะจะมาพร้อมหน้าจอแบบ Adaptive Sync แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus รองรับค่า Refresh Rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง สาม ตัวแบบ Triple Camera โดยมีเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging โดยมีราคาเปิดตัวเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ โทรศัพท์มือถือรุ่นสุดท้ายนะคะกับ Legion Phone Duo ทู เรือธงเกมมิ่งจากค่าย Lenovo ที่มาพร้อมกับดีไซน์ดุดันสไตล์เกมมิ่งซึ่งเน้นการใช้งานแนวนอนอีกเช่นเคยนะคะ โดยมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED อี โฟร์ ขนาด หกจุดเก้าสอง นิ้ว อัตราส่วน ยี่สิบจุดห้า ต่อ เก้า ซึ่งมีความละเอียด สองพันสี่ร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล และรองรับค่า refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะคะ พร้อมค่า Touch Sampling Rate ระดับสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นอกจากนี้นะคะ สเปคภายในยังมาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ซึ่งรองรับระบบระบายความร้อนด้วยพัดลม สอง ตัวแบบ Twin Turbo จับคู่กับแรมสูงสุดถึง สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ และรอมขนาดสูงสุดถึง ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ โดยจะมาพร้อมแบตเตอรี่ความจุถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็วถึง เก้าสิบ วัตต์เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นการชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C สอง พอร์ตพร้อมกัน รวมถึงกล้องหลังแบบคู่ความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้านะคะจะซ่อนอยู่ในตัวเครื่องแบบ pop-up ค่ะ ซึ่งมีความละเอียดสูงสุดถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล นอกจากนี้นะคะยังจัดเต็มด้วยปุ่มสัมผัสแบบ Shoulder Key ค่ะ ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยี Ultrasonic จำนวน สี่ ปุ่ม พร้อมเซ็นเซอร์รับแรงสัมผัสแบบ Force Touch สอง จุดบนหน้าจอ และฟีเจอร์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ซึ่งเปิดราคาเริ่มต้นที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือสมาร์ทโฟน ห้าจี รุ่นใหม่ที่เตรียมวางจำหน่ายในไทยค่ะ ซึ่งทั้งหมดล้วนแต่เป็นรุ่นเด่นของค่ายที่มีฟีเจอร์ครบทุกการใช้งานนะคะ ซึ่งถ้าหากมีการนำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วจะรีบนำข่าวสารมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไปนะคะ และหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ